สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องป๊อบอยู่ที่ฟาร์มพ่อนิยมอยู่ที่บ้านตากแดดเนาะค่ะตำบลหยังก็พ่อ
ตำบลหัวโทน
หัวโทนเนาะค่ะ ขึ้นตำบลหัวโทน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวน้องป๊อบสิพามาชมงัวงามพ่อนิยมนะคะ เดี๋ยวน้องป๊อบพาไปสอบถามราคาเพิ่นเบิ่งอุ้ยพี่น้องมีแต่ตัวงามนะคะพ่อตัวนี้พ่ออันท้องว่างบ่ค่ะนี่พ่อ
ท้องแล้วท้องแล้ว
สมแล้วแมันบ่ค่ะ พ่อสมหยังไว้เนาะค่ะแม่นี่
ผสม KF31
สม KF31 ไว้คือกัน เพิ่นพาลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
พาลูกไปสองตัว
แยกไปเบิดแล้วแมันบ่ค่ะ
มายังนี่
อ๋อได้ลูกเพิ่นนี่บ่ค่ะ
เนี่ย
โอ้
ตัวแรกของเพิ่น
นี่ลูกแรกแมันบ่ค่ะนี่ลูกตัวแรกตัวที่สองในท้องบ่พ่อ
บ่แม่นตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองของคือพุ่นตัวสามในท้องเนาะค่ะอ๋อลูกโซ่สวยกันนะตัวนี้ตัวผู้เออตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่
ลูกแม่ตัวนั้นกับแม่เนาะพ่อเนาะ ลายโซ่หุ่นกันนะโซ่สวยกันนะโอ้มีแต่ตัวงามๆแห้งพี่น้องพุ่นนี่กับลูกเพิ่นนะคะ นี่ตัวนี้เป็นลูกพ่อได้ค่ะนี่พ่อ
ไอ้ตัวนี้ลูกพี่ไหว
CY
เนี่ยพี่ไหว
096บ่ค่ะ
เนี่ย
ตัวนั้นล่ะคะพ่อนี่ ลูกแรกนี่
ตัวลูกแรกลูกไอ้ KF68
ลูกแรกนี่เป็น KF68 นะคะ พี่น้องอุ้ยเบิงสะออน หนังแหมโครงสร้างกะสิใหญ่คือแมนล่ะเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องแม่บ่แม่นสูง160ได้บ่พ่อนี่
ประมาณนี้
ประมาณ160เนาะพ่อเนาะโอ้ยหนังหนาซาใหญ่สุคืออันโครงสร้างใหญ่พี่น้องปุ่นแน่นอนแน่นอนมีแต่ตัวงามอีหลี เครื่องดำเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นตระกูลไผบุนี่พ่อคือพริกแดงบ่พ่ออุ้ยสัมพ่อแม่นสีแหมบ่มีหมองตีเลยบ่มีตำหนิเลยเนาะพ่อเนาะเบิ่งเล็บเล็บโอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่งามคักอีหลีพ่ออยากได้ตัวเท่าใดพ่อตัวนี้
อยากได้30,000 300,000
อยากได้300,000แม่นบ่ค่ะ ราคานี่ต่อรองได้บ่ค่ะพ่อ
ได้นิดหน่อย
ได้แน่อยู่เนาะค่ะ นี่พี่น้องคันมากับมาเบิ่งเอาอยู่ที่ฟาร์มพ่อนิยมได้นะคะนมซีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นมซีเด้อพี่น้องแม่นี่ สมอิหยังไว้อีกก็พ่อนี่ตอนนี้
ผม KF31
KF31 นะคะ พี่น้อง
เขา3 เดือน
สิเขา3 เดือนรับประกันทองพ่อแม่นบ่พ่ออู้แน่นอนค่ะพี่น้อง แม่เป็นท่ายาดพริกแดงเด้อลูกแรกเป็นKF68 ลูกตัวที่สองเป็น CY069 ตัวที่สามกำลังอยู่ในท้องนะคะ พี่น้องสม KF31 ไว้เด้อพี่น้องนี่เพิ่นอยากได้30ว่าสั่น ต่อรองได้นะคะ ราคานี่ ลูกเพิ่นบ่อยากปล่อยบ่พ่อ นี่
ลูกก็ปล่อย
ปล่อยได้เท่าใดค่ะลูก
อยากได้35
อยากได้ 35
เพราะมันเป็นลูกเป็น F2 แล้ว
อ๋อ
ผสมแล้ว ผสม
เป็น F2 ลูกสมหยังไว้ค่ะพ่อ
สมออกฟอร์ดไว้
ออฟฟอร์ด
เนี่ย
ลูกก็สิใหญ่คือแม่ให้เด้เนาะพ่อเนาะ
ใหญ่ๆ
เบิ่งแหน่ หนังแหมพี่น้อง สะออน พุ่น ลูกก็สิสูงประมาณ 130 บวกถึง 140 บ่ค่ะพ่อ 140 ด้วยเนาะ
เนี่ย
เพิ่นยืนบ่อันนี้ซื่อๆค่ะพี่น้อง เพิ่นยืนบ่เที่ยงซื่อๆ แต่ว่าสูงนะคะ โตจริงใหญ่แฮงค่ะ โครงสร้างบ่มีตำหนิดอกเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นนมอยู่ นมติ่งหน่อยอยู่
ติ่งหน่อยนิดนึงเนาะ
เนี่ย
มีติ่งอยู่นมนิดนึงนะคะ พี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดออกเป็นเพิ่นก็เอาออกได้อยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
ได้ บ่เอามันออกดอก
พี่น้อง งามแฮง รับประกันขาถกขาถอนเนาะพ่อเนาะ
แม่น รับประกัน
สีกะแดงดีพี่น้อง พุ่น ขอบหูดำ โอ้ย งาม เบิ่งจังได๋ก็งาม มีเสน่ห์นะคะ ตัวน้อยนี่อยากปล่อยบ่พ่อ ลูกกลางเพิ่นนี่ ตัวที่สองนี่ไหมคะ งามค่ะ เบิ่งหางยาวลามดี เครื่องดำเด้อ พ่อ ตัวนี้สมพันธุ์ไปค่ะ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วคือกัน จักเดือนแล้วก็ค่ะพ่อ
ผ่านรอบ
อ๋อ ผ่านรอบพอดีเนาะค่ะ
เดือน เดือนกว่า
อ๋อ ผ่านรอบพอดีนะคะ พี่น้องนี่
เดือนกว่า
สมอัน
ออฟฟอร์ดไว้
ออฟฟอร์ดไว้นะคะ เบิ่งเงาหางพี่น้อง โอ้ย สะออนงัวเพิ่นนะคะ งัวงาม มีแต่โตเงาหางใหญ่ๆนะคะ ต้นน้อยนี่อยากปล่อยบ่ค่ะพ่อ
นี่ผู้มักน้ำก็ปล่อย
อยากได้เท่าใดค่ะ ค่าโต
ได้ 200,000
อยากได้ 200,000 บ่ค่ะนี่ ลูก CY 069 นะคะพี่น้อง
096
เออ 096 ขอโทษค่ะ ขอโทษ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย หนังดีคือกันทุกโตเลยค่ะ แม่เพิ่นให้ลูกดีแฮงเนาะพ่อเนาะ
ให้ลูกดีครับ
แน่นอนค่ะ ปุ่นนมซีนะคะ สวยงาม เบิ่งไหล่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งเอานะคะ งามงาม สีบ่มีหม่องด่างเลยค่ะ หางกะยาวดี เบิ่งเงาหาง โอ้ย สะออนพี่น้อง เครื่องดำดีเด้อ สะดงสะดือพี่น้องเบิ่งเอานะคะ ตัวนี้เพิ่นกะปล่อยคือกันนะคะ ราคาต่อรองได้ทุกตัวเลยเด้อค่ะ อันลูกนี้เป็นลูกไผสนะคะพ่อ
ตัวนี้เป็นลูก K31
KF31 ใส่แม่เพิ่น
แม่เพิ่นอยู่
ตัวนั้นบ่คะ
แม่
ลูกแม่นี่นะคะ ไหลมาหาแม่ก็สิบ่มาดอกเนาะ นี่ก็เป็นแม่ แม่ของตัวนี้เนาะค่ะพ่อ
แม่น
ราวนมเป็นหยังก่อค่ะพ่อ
มันเรื่องนี้เองมันเอาลมมันไงเอง
อ๋อเป็นธรรมดาเป็นปกติเองธรรมชาติของเขานะคะ
เออธรรมชาติของมัน เออ
พี่น้อง
ราวนมมัน
ลูก KF31 ติพ่อ
แม่น
โอ้ ให้ลูกดีทุกโตนะคะ
ได้3 เดือน
งามค่ะพี่น้อง เพิ่งได้3 เดือนแม่นบ่ค่ะ
แม่น 3 เดือนเต็มพอดี
อ๋อโตที่อันมันนี่มันได้เท่าใดก็ค่ะอ้ายตัวนี้ ตัวนี้มันได้จักปี
มันได้20 เดือน
ได้20 เดือนตัวนี้ล่ะค่ะพ่อ
ตัวนี้ได้9 เดือน
ตัวนี้เพิ่งได้9 เดือนนะคะ พี่น้อง ปล่อยเบิร์ดทุกตัวละค่ะอยู่นี่ว่าจะได้ราคากันนะคะ ตัวนั้นได้20 เดือนเด้อเอื่อยเพิ่น
พร้อมแล้ว
น้องได้9 เดือนนะคะ ตัวนี้เพิ่งจะได้3 เดือนเด้อพี่น้องใหญ่เอง โอ้โครงสร้างใหญ่ใหญ่ทุกโตเลยค่ะ พี่น้อง สีแดงดีงามค่ะ ผุนมีเสน่ห์ตาหน่อยแล้ว อันนี้แต้งเขามันเนาะพี่น้องพ่อเนาะ
แม่นแต่เขา
เพิ่งเฮ็ดเขานะคะ โอ้งาม ไปเบิ่งแม่เพิ่นกันเลยนะคะพ่อคมนี่พ่ออีกได้เท่าใดค่ะ
ว่าแต่ว่าไว้300,000
ห้องไป300,000เนาะคมแม่ลูกนี่เนาะ แม่สมอีกไปเนาะพ่อบอโอ้ลูกของแต่ได้3
ยัง
เดือนเนาะ หลายตัวหลาย เนี่ยครับพี่น้องแม่เพิ่นนะคะนี่ ลูกหน่อยมาหันนะคะลูกเพิ่งได้3 เดือนเด้อ
แม่มันแม่เป็นลูกปีศาจแดง
แม่เพิ่นเป็นทายาทปีศาจแดง เป็นลูกของปีศาจแดงเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
นี่ค่ะพี่น้องแม่ สูงประมาณ150บวกบ่พอ เนาะสูงประมาณ150บวกนะคะ พี่น้องนมสีเด้อรับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะ บ่มีตำหนิจักโตดอกค่ะ พี่น้องผุนเบิ้งยางให้เบิ้งเลยผุนแต่ละโต งามงามพี่น้อง ตัวนี้ กับเครื่องดำนะคะ พี่น้องเบิ้งเงาหาง อู้หางยาวหลากดินหลากหญ้าไปพี่น้องเอ้ย รับประกันขาถกขาถอนคือกันละเนาะพ่อเนาะ
รับประกัน
หนังดีค่ะ หุ่นหนังหนาดีคือกันนะคะ ขอบหูดำเด้อแข้งขาดำนะคะ พี่น้อง ดูกระทบเมียจักหน้อยเนาะพ่อเนาะ ผู้ใดกำลังนำหาอยู่นะคะ
นี่ต้อง
คนหมักกะหลายได้พ่อมันแล้วแต่คนหมักคือว่านั่นแหละเนาะอันนี้เพิ่นเป็นลูกไผซะนี่พ่อ
ลูกเทพเพื่อน
อันแม่เพิ่นตัวนี้บ่
แม่มันโตสุด
โอ้ตัวพุ่น
แม่น
ลูกเคฟ31
แม่น
โอ้ เคฟ31ก็ให้ลูกแม่หลายเด้ออย่าว่าให้แต่ลูกผู้เด้อเนาะพ่อเนาะ ได้จักกันงวดได้เดือนแล้วนี่พ่อ
อันนี้ได้เขา10 เดือน
10 เดือนนะคะป้าด10 เดือนซ้ำนี่นะคะ พี่น้องเบิ้งเอาปุ่น เบิ้งเงาหางเบิ้งเครื่องเพิ่นนะคะ หางกะยาวดีค่ะ พี่น้องโอ้ยงาม สูงประมาณเท่าใดเฮ้อพ่อนี่
หรือว่า40อยู่บ่
140ได้แน่นอนค่ะเนาะ
ประมาณ
นมซีคือกันเด้อพี่น้อง คือเลี้ยงงัวหมานแถวะขนาดสม เขาล่ำลือว่าสิเป็นลูกผู้โดยส่วนมากพ่อก็เลยตาแม่แหม
นี่แต่ตัวเมียด้วย
โอ้เลี้ยงงัวสุดยอดอีหลีค่ะ พี่น้อง
บ่ได้แยกเพศเลย
บ่ได้แยกเพศพ่อมันบ่พ่อ
แม่น
โอ้ยพุ่นมองเลี้ยงเพิ่นก็ดีดีพี่น้องพุ่นเพิ่นล้อมไว้ พื้นที่เพิ่นเอื้ออำนวยเนาะหญ้าก็หลายค่ะ พี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกของตัวพุ่นเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวน้องปอสิพาไปเบิ่งแม่เพิ่นนะคะ คมนี่พ่ออยากได้เท่าใดค่ะพ่อ
ได้30คือกันเลย
30แม่ลูกนี่แม่นบ่ค่ะ แม่พันได้สมอีกเนาะพ่อเนาะ
สมแล้ว
เอาสมแล้วบ่ค่ะ
6 เดือนที่เขา7 เดือน
โอ้สมยังไหวเนาะพ่อ
เทพ31
เคฟ31ไว้นะคะ พี่น้องรับประกันทองเด้อพุ่น ยางโซ่เลยพุ่น เบิ่งเอาค่ะ พี่น้อง เบิ่งสะดงสะดือนมซีมีปานจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ อู้แต่ว่าก็งามอยู่ดอกโค้งสร้างเพิ่นใหญ่นะคะน้ำเลี้ยงดีเด้อพี่น้อง เครื่องดำหางยาวดีอยู่ค่ะ นี่มีปานเล็กหน่อยเนาะพ่อเนาะ โอ้ อันซื้อสองได้สามแมันบ่พอราคานี่ เท่าใดก็ค่ะ
300,000
300,000ต่อรองได้คือกันเนาะพ่อเนาะ300,000ต่อรองได้นะคะ พี่น้องซื้อสองแถมหนึ่งเด้อค่ะ ราคานี่นะคะ นี่ลูกเพิ่น แม่นะคะ พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ล่ะพ่อท่านได้มีน้ำเขาเนาะแม่นี่พาลูกมาจากตัวเหรอคะ
ตัวไอ้ ตัวที่สามนี่ผ้าทอง
ตัวที่สามอยู่ในท้องเนาะตัวหนึ่งแยกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวหนึ่ง
ตัวนั้นลูกมันลูกเพิ่น
เอ้าตัว
ตัวไอ้
แม่มันบ่ค่ะ
แม่น
เอ้าป้าด แม่ว่าหันเป็นลูกตัวนี้นะคะ พี่น้อง
ไอ้ ปีศาจแดง
อ๋อลูกปีศาจแดงเป็นลูกของตัวนี้
ตัวนี้
โอ้เป็นปูหยาตายายแล้วตัวนี้แม่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้องเพิ่นนะคะ
อันนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สามค่าทองอยู่เนาะโอ้จะว่าได้ล้านแล้วพี่น้องปุ่น อันต้นนี้เด็กคันนะพ่อ
ตัวนี้เพิ่นมา250,000
ตัวนี้ได้250,000สมไว้ไปค่ะนี่
นี่ไงสมแล้วสมแล้ว
สมหยังไว้ค่ะพ่อ
31เนี่ย
สมเคฟ31ไว้คือกันนะคะพุ่น
กลัวเดือน
โอ้ตัวนี้พาลูกไม่ได้ตัวแล้วเนาะพ่อเนาะ
ถ้าลูกมาสอง
พาลูกมาแล้วสองตัวแยกไปเบิดแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อตัวที่สามในท้องบ่ค่ะพ่อ อันรับประกันท้องคือกันเนาะ รับประกันท้องคือกันนะคะ สมเคฟ31ไว้เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ หาง โอ้แข้งขาโค้งสางใหญ่นะคะ ผูนเบิ้งเครื่องเพิ่นนะคะนมซีเด้อพี่น้อง เดี๋ยว ไล่ไปจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ แม่นี่พ่อว่าสิสูงประมาณเท่าใดค่ะนี่ ประมาณ160ได้บ่ค่ะ
50บวกอยู่
50บวกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวนั้นก็สิซ้ำๆกันเนาะพ่อแต่ว่าตัวนั้นสิเบิ่งท้ายสูงกว่าจักหน่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ตัวนี้ก็สิ กว่าคือกันพุ่นล่ะเนาะค่ะ
แม่น
แปะ60พุ่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าว่าสูงใหญ่แห้งพี่น้องพุ่นเบิ่งแข้งเบิ่งขาเนี่ยค่ะ โอ้ สีนี่บ่ต้องเสือบ แดงดีสีไม่ตกนะคะ พุ่นค่ะพี่น้องหน้าตานะคะพาลูกมาแล้วสองตัวตัวสามค่าทองอยู่ว่าสั่นค่ะ รับประกันทองทุกโตนะคะ อยู่นี่แต่ว่าโตพุ่นพึ่งพานเนาะแม่สาวหน่อยแม่นบ่ค่ะพ่อ
ไม่ได้เดือน
ค่ะพึ่งสิได้ขวบพอดีล่ะค่ะ แต่เพิ่นก็แน่ใจว่าน่าจะผ่านเนาะพ่อเนาะ
แต่คิดว่ากี่พัน
คิดว่าผ่านนะคะ มันหอดขวบมันแล้วนะคะ ขอบหูดำดีเด้อค่ะ พี่น้อง หน้าตาเพิ่นนะคะ ผู้ใดกำลังนำหางัวโครงสร้างใหญ่ๆอยู่นะคะ พี่น้อง เขามาเบิงที่ฟาร์มพ่อนิยมได้นะคะอยู่ที่บ้านตากแดดตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องพิกัด เดี๋ยวโทรมาต่อรองราคาอีกทีนึงก็ได้ค่ะพ่อขอเบอร์โทรนะคะ
098
098 ค่ะ
240
240
6195
6195พ่อนิยมนะคะ พี่น้องผู้ใดสนใจนะคะ โทรมาต่อรองราคาเบิงเอานะคะ ราคาไปกันได้กะได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอารถมาใส่เมื่อบานรถค่ะ แต่ว่ามีแต่โตงามๆค่ะ พี่น้องน้องป๊อบรับประกัน มีแต่สีแดงงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่โค้งสางใหญ่ๆทึกๆน้ำเลี้ยงดีๆนะคะผมมีโตจอยจากโตเนาะพ่อเนาะอยู่นี่พุ่น มีแต่ตันๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนงัวเพิ่นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องป๊อบก็ฝากเอาไว้ซ้ำนี้นะคะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ